ฮิลองกินซองแดงๆนี่ดีกว่า โอ้ อาหารเต็มเลย กิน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  กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน และในวันนี้อันจิจะมานำเสนอเกมเกมหนึ่งนะครับ ที่ผมไปได้ค้นพบจาก Play Store เขาก็ได้มีชื่อเกมว่า Evolution Japan doll of Grudge หรือนั่นอาจจะแปลว่า ผีตุ๊กตาหน้าขาว เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เป็นในรูปแบบของน้องตุ๊กตาถูกทอดทิ้งครับ หน้าเกมจะเป็นแบบนี้ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปชมเนื้อหาในตัวเกม ว่าลักษณะจะเป็นอย่างไรนะครับ ฉากแรกนะครับ เขาจะมีขึ้นเป็นเทคนิคต่างๆนะฮะ น่าจะให้เรากำจัด monster ที่อยู่ภายในท่อน้ำนี่นะครับ น้องถูกทอดทิ้งมาอยู่ในท่อน้ำนะครับ น้องจะหาอะไรกินในวันนี้เราไปดูกันเฮ้ยยั่วเยี้ยน่ากินจังเลย เอ๊ะดูไปดูมาไม่เหมือนแมลงสาบนะฮะ นี่ครับเราก็ทำการโจมตีนะฮะ เจ้าแมงสาบที่อยู่ในท่อน้ำนี่นะครับ เราก็จะได้ลักษณะเป็นเหมือนไอเทมแลกเปลี่ยนจากการฆ่าเขานะครับ จะได้เป็นเหมือนฝาเบียร์นะครับ ตรงนี้ครับเราก็ทำการฟันไปเรื่อยครับ ปึกเข้าให้ ปึกเข้าให้ อย่างนี้เลยนะครับ เสียงเน้นๆแน่นๆนะฮะ ฆ่ามัน ฆ่ามัน เพื่อแลกกับเงินที่เราจะได้มา ตอนนี้น้องแมงสาบหมดแล้วครับ เราก็รอสักระยะหนึ่งนะ น่าจะมีการโผล่ นั่นโผล่มาแล้ว จัดการปึกเข้าให้ แล้วลองสังเกตหลอดพลังสีแดงด้านบนนะครับ ถ้าเราทำการเก็บเบี้ยจนครบนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะ ตรงนี้ผมเข้ามาเจอซองแดงๆนี่คืออะไรครับ มีจำนวนเขียนว่าหนึ่งนะครับ ยังน่าจะเป็นประโยชน์ฮะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มาจัดการปึกเข้าให้ ปึกเข้าให้ นี่ครับ ผมจะพยายามเก็บให้มันได้เจ็ดสิบนะฮะ แล้วเมื่อเราคลิกมาหน้าเมนูนี้ครับ ลักษณะจะเป็นเหมือนสมุดจดนะครับว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างในตัวเรานะครับ ต้องเริ่มเก็บให้มันครบเจ็ดสิบก่อนนะฮะ เอ้ยเอ้ยอะไรแวบๆวะมันคืออะไรวะเมื่อกี้นี้พูดตกใจหมดเลย ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้หกสิบนะฮะ รอแมลงสาบโผล่แล้วก็ฟันเข้าไป ลองคลิกระหว่างรอนะฮะ ตรงนี้แนะนำเหมือนเดิม สุดท้ายเป็นการตั้งค่านะครับ ปรับต่างๆนะครับ โอเค ใกล้จะเต็มแล้วนะฮะ
わらわが主。
หนูว่าจะหาอะไรกิน
この姿では力が足らぬ。
ก็ว่าจะไปวัดหนูไม่มีตังค์หนูอยากขอตังค์อ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าน้องเขาจะกล่าวไว้แบบนั้นหรือเปล่านะครับผมก็แปลไปเรื่อยนะครับตัวสุดท้ายแล้วฮึบฮึบสู้สู้ปึ้งเข้าให้เฮ้เฮ้เฮ้ หนูจะเป็นอะไรให้พี่ดูนะคะ เพื่อนๆรู้สึกเหมือนกันบ้างไหมครับ รู้สึกว่า หัวน้องจะฟูขึ้นนะครับ ดูแล้วอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดูแย่ลงหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราต้องไปลองติดตามดูนะครับว่า น้องจะเป็นยังไงบ้างในรีเวลถัดไปสังเกตแถบพลังด้านบนนะครับ เขาจะทับด้วยหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ เราทำการฆ่าเจ้าแมลงสาบเนี่ยฮะ
毛髪がだいぶ伸びたのう。
จนได้หนึ่งร้อยหกสิบแล้วน้องก็จะแปลงร่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับอาวุธของเรานั้น เมื่อกี้ฟันไปแล้วเหมือนจะมีมีดสองเล่มนะครับ ลองดูนะฮะ มีดสองเล่มนะครับ ทีนี้ monster หมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองกดเข้าไปดูซองแดงนะครับตรงนี้ลองใช้เลยนะฮะ เอ้ยมีงูมีหนูด้วย โอ้โห ฆ่าสิครับ อ่ามีงูมีหนูนะครับใช้ซองแดงนะฮะ โอ้โหมาเพียบมาเพียบอย่างนี้ต้องรีบ รีบครับรีบรีบฆ่าเงินกระจายเงินกระจาย ฆ่ามันฆ่ามันทำไมมันช้าจังเลยวะ อืมอืม อืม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  รีฮะรีให้มันเร็วขึ้นนะครับเอาฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไป เอาโกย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  ร้อยกว่าแล้วจะร้อยหกสิบแล้ว อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะ อีกอึดใจเดียวนะครับ แม่ ช้าไม่ได้ดั่งใจอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นก่อนนะครับ เข้ามาตรงสมุดนะฮะ มันคือพัฒนาการของเรานะครับกดเล่นๆระหว่างรอนะครับ
大丈夫じゃ。帰り道は覚えてお。
ไดโจบิจ้ะใช้หมูช่วยเมียวแหมคิโกะโนเนะจริงๆเลยฟังไม่ออกนะเอาเอาเอาฆ่ามันฆ่ามันใกล้แล้วใกล้แล้วเร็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 วเฮ้เฮ้เฮ้ถ้าวันหนึ่งฉันเติบโตฉันจะออกไปฆ่าพวกแก เราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องครั้งที่สามแล้วนะครับ รู้สึกว่าผมนะครับเส้นผมของน้องจะสยายตัวขึ้นนะครับ หรืออาจจะมองไปอีกลักษณะหนึ่งก็คือ น้องเหมือนจะมีพลังเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปติดตามดูกันนะฮะเข้าใจว่าเกมนี้ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับตัวเลขข้างบนแถบนะครับ
命を奪う。
เขาจะ
これが
ระบุไว้ว่าสองร้อยแปดสิบ เออถ้าเพื่อนๆขี้เกียจรอนะครับก็ออกไปเล่นอย่างอื่นก่อนก็ได้นะครับแล้วเราก็ค่อยกลับมาตัวเกมใหม่นะฮะ คลิกขึ้นไปดูสมุดฮะนี่ครับคือการเปลี่ยนแปลงของน้องนะครับร่างที่สามผมจะโฟขึ้นนะฮะลองกดดูดิน้องเขาพูดอะไร
心がざわついて仕方ない。
หนูหิวก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่จะไปซื้อให้หนูตอนไหนเออไม่ต้องดงต้องแดกมันแดกแมลงสาบนี่แหละง่ายดี กินเข้าไป กินเข้าไป อู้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 เฮ้ยชักจะง่วงนอน มาลุยต่อให้มันครบนะครับ มาลุยต่อให้หลอดพลังมันเต็มนะฮะ นี่ครับหลังจากที่เราออกไปเล่นอย่างอื่นแล้วกลับมานะครับ monster ก็จะเยอะขึ้นนะฮะฟันเข้าไปนะฮะ ใกล้จะครบแล้วครับ เดี๋ยวลองออกเข้าใหม่นะฮะ นี่ครับ นี่ครับไม่ต้องมานั่งรอแมลงสาบออกดีตัวครับ ออกจากตัวเกมไปก่อนไปเล่นอย่างอื่นก่อนแล้วเข้ามาใหม่นะฮะกลับมาฟัน ฟัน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 จะเออ อ้าวเปลี่ยนแปลงครับอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนน้องจะคอยืดนะครับโอ้ย คอเกือบจะหลุดแล้วนะครับ น้องจะเป็นตัวกระสือปะเนี่ยจริงๆด้วยนะครับเพื่อนๆยิ่งอัปเกรดพลังชีวิตน้องนะครับ น้องจะมีพลังเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับจะเป็นอสุรกายนะฮะ น่าติดตามทีเดียวนะครับเกมนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพลังน้องนะครับว่าจะมีอานุภาพขนาดไหนนะพวกเจ้านี่อยากจะลองดีกับข้านักหรือ
背丈が伸びておる。育っておるのだ。
เริ่มบ่นนะครับน้องเริ่มบ่นแล้วนะครับ อุ้ยโอ้โห ใช้เบ้าหน้าครับทิ่มเข้าไปแมลงสาบเลยฮะ นี่ครับ น้องใช้เบ้าหน้าเลยนะครับทิ่มทิ่มทิ่ม หน้าทิ่มลงไปเลยครับทิ่มแม่ม ทิ่มแม่ม ทิ่มเข้าไปฟังในรีเวลถัดไปนะครับจะเป็นสี่ร้อยสามสิบนะครับ ผมเข้าใจว่าต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ที่เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องในร่างต่อไป ถึงไงแล้วเพื่อนๆก็ลองเข้าไปค้นหาใน Google Play Store ได้นะครับ เกมนี้ผมถือได้ว่าเป็นเกมดีเกมหนึ่งครับเราจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวของน้องตุ๊กตาด้วย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอันจีด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน จากวันนี้นะครับผมขอตัวสวัสดีจ้า